กลางงานหรูที่ควรเป็นคืนแห่งความสุข กลับกลายเป็นเวทีเปิดโปงแห่งปี เมื่อเมียหลวงวางแผนเปิดหน้าเมียน้อยกลางผู้คน แต่เรื่องราวกลับพลิกผัน เมื่อผู้หญิงปริศนาโผล่มาพร้อมของขวัญเปื้อนเลือด ใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อ ใครกันแน่ที่เป็นปีศาจ และงานเลี้ยงคืนนี้อาจไม่ใช่ของมนุษย์ แฉกลางงานหรู เมียหลวงวางแผนเด็ดเปิดโป๊แฟนให้ของขวัญเมียน้อยทุกคนในงานถึงกับผงะ เสียงไวโอลินบรรเลงคลอเบาๆท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับของโคมระย้าคริสตัล แขกในงานแต่งตัวหรูหรารอยยิ้มจางๆประดับอยู่บนใบหน้าของทุกคน กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยฟุ้งในอากาศ เสียงแก้วแชมเปญกระทบกันเบาๆผสมกับเสียงหัวเราะจางๆจากมุมห้อง กลางเวทีหลักชายหนุ่มในชุดสูทตัดเย็บพิเศษกำลังถือกล่องของขวัญในมือ เขาหันไปมองหญิงสาวหน้าตาสวยในชุดราตรีสีแดงเพลิงที่ยืนข้างๆ ขอให้เธอรับของขวัญชิ้นนี้ ด้วยความจริงใจจากฉัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แขกหลายคนหันมามองด้วยความสนใจบางคนเริ่มกระซิบกระซาบกันเบาๆ หญิงสาวยิ้มรับก่อนจะค่อยๆแกะริบบิ้นออกจากกล่อง ทันใดนั้นเสียงปรบมือก็ดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง ทุกสายตาหันไปมอง หญิงสาวอีกคนในชุดเดรสลูกไม้สีดำเดินออกมาจากเงามืดอย่างมั่นใจ ในมือของเธอถือกล่องของขวัญอีกกล่องหนึ่ง เธอเดินตรงไปที่เวทีแววตาแน่วแน่ไม่หวั่นไหว ก่อนที่ของขวัญจะถูกเปิดฉันก็มีของขวัญจะมอบเช่นกัน เธอพูดเสียงนิ่งแต่ชัดเจน บรรยากาศในห้องเงียบลงทันที กล่องของเธอถูกวางลงบนโต๊ะหน้าเวที หญิงสาวในชุดดำเปิดกล่องช้าๆเผยให้เห็นแฟลชไดรฟ์อันเล็กสีเงิน เธอเสียบมันเข้ากับหน้าจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ ภาพวิดีโอปรากฏขึ้นกลางห้อง เสียงในวิดีโอคือเสียงของชายหนุ่มคนเดิม กำลังพูดเสียงกระซิบกับหญิงสาวในชุดแดง เธอนี่แหละของจริงเมียฉันไม่มีวันเทียบได้ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีจากทั่วทั้งห้อง ใบหน้าของชายหนุ่มเปลี่ยนสีทันทีจากมั่นใจเป็นตกใจ หญิงสาวในชุดแดงก้าวถอยหลังชีพเต้นแรงร่างกายแข็งทื่อ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้งหนักแน่นขึ้น นี่มันเรื่องอะไรกันใครบางคนพูดออกมาเสียงดัง หญิงสาวในชุดดำยังคงยืนสงบนิ่งท่ามกลางความแตกตื่น เธอหันไปมองชายหนุ่มยิ้มเย็นที่มุมปาก สุขสันต์ครบรอบนะคะ สามี แขกบางคนอ้าปากค้างบางคนรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แม่ของเจ้าบ่าวยืนตัวแข็งใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจและผิดหวัง เสียงในวิดีโอยังดำเนินต่อชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ต้องห่วงฉันจะหย่ากับเธอภายในเดือนนี้แน่นอน ภาพตัดไปเป็นฉากทั้งสองคนอยู่ในโรงแรมเดียวกัน ข้อมือชายหนุ่มโอบเอวหญิงสาวแน่น กลิ่นน้ำหอมเดียวกับในงานโชยออกจากตัวหญิงสาวในวิดีโอ หญิงสาวในชุดดำหันกลับมามองผู้คน ฉันคิดว่าแขกทุกท่านควรเห็นของขวัญชิ้นนี้ เสียงเงียบงันปกคลุมทั้งห้องอีกครั้ง ชายหนุ่มยืนอึ้งใบหน้าซีดเผือด ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครกล้าพูดคำใดออกมา มือของหญิงสาวในชุดแดงเริ่มสั่นเล็กน้อย เธอก้าวถอยหลังอีกหนึ่งก้าวก่อนจะหันไปมองหน้าชายหนุ่ม สายตาเธอเต็มไปด้วยคำถามและความทรยศ หญิงสาวในชุดดำยังคงยืนนิ่งเหมือนราชินีที่เพิ่งเดินเกมเด็ด กล้องถ่ายรูปเริ่มหันมาจับภาพเธอ เธอหันไปยิ้มให้หนึ่งในช่างภาพ อย่าลืมมุมนี้นะคะฉันขอรูปสวยๆสักใบ เสียงกล้องชัตเตอร์ดังต่อเนื่องแขกในงานเริ่มกระจัดกระจาย บางคนหลบตาบางคนมองอย่างอยากรู้ ชายหนุ่มพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงของเขาสั่นจนฟังแทบไม่ออก หญิงสาวในชุดดำยกแก้วไวน์ขึ้นจิบเบาๆ ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ภายในใจของทุกคนในงานไม่มีใครลืมภาพเมื่อครู่ได้เลย หญิงสาวในชุดแดงหันขวับมาหาเขาน้ำตาคลอเต็มดวงตา ทั้งหมดนี่จริงใช่ไหม เสียงของเธอเบาแต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน ชายหนุ่มอ้าปากจะพูดแต่ไม่มีคำใดเล็ดรอดออกมา หญิงสาวในชุดดำวางแก้วไวน์ลงบนโต๊ะด้วยจังหวะมั่นคง ถ้าจะโกหกก็ช่วยเตรียมตัวให้แนบเนียนกว่านี้หน่อย เธอกล่าวทั้งที่ยังมองหน้าอดีตคนรักไม่กระพริบตา แขกบางคนเริ่มลุกจากโต๊ะเดินออกจากห้องไปเงียบๆ บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งต่อวิดีโอที่เพิ่งได้เห็น เสียงแจ้งเตือนจากแอปดังขึ้นทั่วห้อง ชายหนุ่มเริ่มเหงื่อซึมที่ขมับพยายามเดินเข้าไปใกล้หญิงสาวในชุดแดง มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด งั้นช่วยอธิบาย เธอตอบกลับทันควันน้ำเสียงสั่นแต่แน่วแน่ หญิงสาวในชุดดำแทรกขึ้น ไม่จำเป็นต้องอธิบายหรอกทุกอย่างอยู่ในแฟลชไดรฟ์นั้นหมดแล้ว เธอหันไปพยักหน้าให้ทีมงานที่ยืนอยู่หลังโปรเจคเตอร์ หน้าจอแสดงภาพข้อความแชทต่อเนื่อง คำพูดหยาบคาย คำสัญญาว่าจะเลิกกับภรรยาเร็วๆ นี้ ภาพใบเสร็จจากร้านอาหารหรู และโรงแรมระดับห้าดาว หญิงสาวในชุดแดงยกมือขึ้นปิดปากหายใจไม่ทั่วท้อง เธอก้าวถอยหลังอีกครั้งร่างกายสั่นเทา ชายหนุ่มก้าวตามไปอย่างลนลาน แต่ถูกหญิงสาวในชุดดำขวางไว้ด้วยสายตาคมกริบ พอเธอให้เธอไปเงียบๆดีกว่า เสียงตบมือดังขึ้นช้าๆจากท้ายห้อง เป็นชายสูงวัยในชุดสูทดำสนิทใบหน้าเรียบเฉย กล้าหักหน้าคนกลางงานแบบนี้ ใจเธอมันแน่จริงๆ หญิงสาวในชุดดำหันไปมองก่อนจะโค้งเล็กน้อยอย่างสุภาพ ขอบคุณค่ะท่านลุง ถ้าไม่มีวันนี้ฉันก็คงยังเป็นแค่ผู้หญิงโง่ๆคนหนึ่ง ชายชราหันไปมองหลานชายของเขาสีหน้าเต็มไปด้วยความผิดหวัง ฉันไม่เสียใจที่เธอเลือกวิธีนี้ หญิงสาวในชุดแดงยืนนิ่งอยู่ข้างๆทุกอย่างดูเลือนราง เสียงดนตรีที่เคยคลอเบาๆกลับหยุดลง บรรยากาศในห้องหรูเปลี่ยนจากรื่นเริงเป็นอึดอัดแทบทนไม่ไหว กลิ่นไวน์กลิ่นน้ำหอมกลายเป็นกลิ่นแสบจมูก หญิงสาวในชุดดำหยิบกล่องของขวัญอีกใบออกมาจากกระเป๋า เกือบลืมของขวัญสำหรับเมียน้อยตัวจริง เธอเดินเข้าไปหาหญิงสาวในชุดแดงยื่นกล่องให้ตรงหน้า มือของหญิงสาวในชุดแดงสั่นขณะรับกล่องไว้ เปิดออกช้าๆด้วยสีหน้าหวั่นระแวง ภายในกล่องคือชุดชั้นในลายลูกไม้พร้อมแท็กชื่อของเธอ มีบัตรของขวัญจากร้านหรูแนบอยู่ด้านล่าง และโน้ตเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือชายหนุ่มว่า คืนนี้เจอกันนะคนสวย หญิงสาวในชุดแดงหน้าซีดเผือดทันที แขกหลายคนถึงกับร้องอุทานออกมาเบาๆ บางคนหันหน้าหนีบางคนแอบยิ้มสะใจ หญิงสาวในชุดดำหันหลังกลับเดินลงจากเวที เสียงส้นสูงกระทบพื้นดังก้องในห้องเงียบ ไม่มีใครกล้าห้าม ไม่มีใครกล้าเรียกชื่อเธอ แสงแฟลชจากกล้องยังตามถ่ายทุกย่างก้าว เธอหยุดตรงประตูใหญ่ หันกลับมามองเป็นครั้งสุดท้าย ริมฝีปากเอื้อนคำเบาๆแต่เฉียบขาด โชคดีนะคะกับความรักที่เริ่มต้นด้วยการทรยศ แล้วเธอก็ผลักประตูออกไป ท่ามกลางความเงียบงันที่สุดในค่ำคืนที่ควรจะเป็นวันแห่งความสุขของเขา ทันทีที่ประตูปิดลงเสียงคลิกเบาๆดังสะท้อนก้องในห้อง ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ประตูราวกับไม่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง ชายหนุ่มยืนนิ่งใบหน้าไร้สีสันเหงื่อเปียกชุ่มแผ่นหลัง เขาหันไปมองหญิงสาวในชุดแดงอย่างสิ้นหวัง เธอก้าวถอยหลังอีกครั้ง ริมฝีปากเม้มแน่นดวงตาเต็มไปด้วยแววเกลียดชัง อย่ามาแตะต้องฉันเสียงของเธอเยือกเย็น เขายกมือขึ้นเหมือนจะอธิบาย แต่ไม่มีใครอยากฟังอีกแล้ว แขกเริ่มพูดคุยกันเสียงดังขึ้นใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึง บางคนเดินออกจากงานโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง เสียงหัวเราะเย้ยหยันของหญิงคนหนึ่งดังมาจากมุมห้อง อย่างกับฉากในละครหลังข่าว ชายหนุ่มกัดฟันแน่นหันไปมองเธอด้วยแววตากดดัน หญิงสาวในชุดแดงยังยืนอยู่ที่เดิม มือข้างหนึ่งยังกำกล่องของขวัญไว้แน่น เธอก้มลงมองสิ่งของในกล่องอีกครั้ง สีหน้าเปลี่ยนจากตกใจเป็นขยะแขยง เธอขว้างกล่องนั้นลงกับพื้นอย่างแรง เสียงสิ่งของกระจัดกระจายดังลั่น ทุกอย่างที่อยู่ในกล่องร่วงหล่นเกลื่อนพื้นเวที แท็กชื่อชุดชั้นในบัตรของขวัญ ชายหนุ่มย่อตัวลงจะเก็บแต่เธอเบี่ยงตัวออกอย่างรวดเร็ว อย่าแตะต้องของที่เธอให้กับฉันเหมือนกับที่ให้เมียน้อย น้ำเสียงของเธอเฉียบคมจนคนรอบข้างขนลุก เธอหันหลังกลับเดินลงจากเวทีอย่างสง่างาม ผ้าชายกระโปรงลากยาวบนพื้นห้อง ชายหนุ่มจะตามไปแต่ถูกชายวัยกลางคนคนหนึ่งยืนขวางไว้ แกทำให้ตระกูลเราอับอายพอแล้ว น้ำเสียงนั้นนิ่งและเยือกเย็นยิ่งกว่าคำด่าใดๆ เขานิ่งงันพูดอะไรไม่ออก ห้องทั้งห้องถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศหนักอึ้ง หญิงสาวในชุดแดงเดินผ่านผู้คนไปอย่างมั่นคง แม้หัวใจเธอจะสั่นไหวอย่างรุนแรง แม้ดวงตาจะคลอไปด้วยน้ำตา แต่เธอเชิดหน้าไม่ยอมให้ใครเห็นความอ่อนแอ ในหัวของเธอมีเพียงคำถามเดียว ทั้งหมดนี้เป็นแผนซ้อนแผนของใครกันแน่ แสงไฟในห้องเริ่มสลัวลงดนตรีกลับมาดังอีกครั้งอย่างไร้ชีวิตชีวา แต่งานเลี้ยงครั้งนี้ไม่มีใครอยากอยู่ต่อ และขณะเธอก้าวเท้าออกจากประตูบานใหญ่ เสียงข้อความแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เธอหยิบมือถือขึ้นมาดู เป็นข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก เรายังไม่ได้เจอกันเลย เมียน้อยตัวจริงยังไม่โผล่นะคะ ดวงตาเธอเบิกกว้าง ฝีเท้าชะงักลงทันที หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เธอหันหลังกลับไปมองงานที่เพิ่งเดินออกมา ความคิดแวบเข้ามาในหัว หรือทั้งหมดนี้แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เธอยืนแน่นิ่งอยู่หน้าประตูหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก มือที่ถือโทรศัพท์เริ่มสั่นเล็กน้อย ข้อความนั้นยังค้างอยู่บนหน้าจอราวกับท้าทายให้เธอตอบ เธอสูดลมหายใจลึกพยายามตั้งสติ นิ้วโป้งแตะที่หน้าจอช้าๆพิมพ์กลับไปเพียงคำเดียว เธอเป็นใคร อีกไม่กี่วินาทีข้อความตอบกลับก็เด้งขึ้นมา คนที่รู้ความลับของเขามากกว่าเธอ เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง ภายในใจเริ่มร้อนรุ่มปนเปกับความสับสนและสงสัย เธอหันกลับไปมองภายในห้องอีกครั้ง งานยังคงดำเนินต่อแบบไร้ทิศทาง แขกบางคนยังคงยืนจับกลุ่มนินทา ชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของเรื่องอื้อฉาวกำลังนั่งซบหน้าอยู่บนเก้าอี้ ไร้พลังไร้ศักดิ์ศรีที่เคยมี หญิงสาวในชุดแดงมองภาพนั้นด้วยสายตาเย็นชา แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยคำถาม ถ้าเธอไม่ใช่เมียน้อยแล้วใครกันแน่คือคนที่อยู่เบื้องหลัง เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง เธอสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะรีบเปิดดู ข้อความใหม่ขึ้นมาทันที มองไปที่โต๊ะสุดท้ายทางขวา เธอจะเห็นฉัน ดวงตาเธอหันควับไปทันทีตามคำบอก โต๊ะสุดท้ายมุมห้องด้านขวา มืดกว่ามุมอื่นนิดหน่อยแขกไม่ค่อยมีใครนั่ง แต่เธอกลับเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่เพียงลำพัง สวมชุดสีเขียวเข้มผิวขาวซีด ใบหน้าครึ่งหนึ่งปกปิดด้วยผมยาว แต่ดวงตานั้นกำลังจ้องมองเธอกลับมาอย่างไม่ละสายตา เป็นสายตาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เยือกเย็นเงียบงันและเต็มไปด้วยบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ หญิงสาวในชุดแดงรู้สึกหนาววูบขึ้นมาทั้งร่าง ปลายนิ้วเริ่มเย็นเฉียบ ราวกับมีบางอย่างกำลังคลืบคลานเข้ามาโดยที่เธอไม่รู้ตัว เธอก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ใจหนึ่งอยากรู้ แต่อีกใจกำลังร้องเตือนว่าอย่าเข้าไปใกล้ แต่ยิ่งเธอเดินเข้าไป ดวงตาของหญิงลึกลับก็ยิ่งจับจ้องแน่นขึ้น เมื่อเธอเดินมาถึงระยะห่างเพียงไม่กี่ก้าว หญิงสาวคนนั้นก็เอียงศีรษะเล็กน้อยยิ้มบางๆที่มุมปาก มาช้าจังเลย น้ำเสียงของเธอเบาแต่ชัดราวกับกระซิบตรงข้างหู หญิงสาวในชุดแดงนิ่งงันร่างกายแข็งทื่อ เธอคือ หญิงปริศนายกนิ้วขึ้นแนบปาก ชู่เรื่องจริงเพิ่งจะเริ่มต้นต่างหาก จากนั้นเธอก็เลื่อนกล่องของขวัญเล็กๆใบหนึ่งมาตรงหน้า กล่องนั้นดูเหมือนกล่องเครื่องประดับธรรมดา แต่มีคราบเลือดจางๆที่มุมกล่อง กลิ่นบางอย่างลอยออกมากลิ่นคาวจางๆที่เธอจำได้ทันทีว่าไม่ใช่น้ำหอมแน่นอน หญิงสาวในชุดแดงมองกล่องนั้นอย่างลังเล เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีก ทุกสิ่งรอบตัวเงียบราวกับไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากพวกเธอ เธอยื่นมือออกไปช้าๆ ปลายนิ้วสัมผัสกล่องเย็นเฉียบ เธอเปิดมันออก แล้วภาพตรงหน้าก็ทำให้เธอแทบกรีดร้องออกมา ภายในกล่องเล็กนั้น มีแหวนทองคำขาวหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ไม่ใช่แหวน แต่คือหยดเลือดที่แห้งกรังติดอยู่ที่วงแหวนอย่างชัดเจน ใต้แหวนมีกระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆพับเอาไว้ มือของเธอสั่นระริกขณะค่อยๆคลี่มันออก ตัวหนังสือบนกระดาษเขียนด้วยลายมือหวัดๆ เธอไม่ใช่คนแรก และจะไม่ใช่คนสุดท้าย เธอเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว หญิงปริศนาในชุดเขียวหายไปแล้ว โต๊ะว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่รอยเท้าหรือกล่องเปล่าทิ้งไว้ เธอหันมองไปรอบๆ ไม่มีใครดูเหมือนจะสังเกตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเลย ผู้คนยังคงพูดคุยบางคนหัวเราะบางคนเดินออกจากงานอย่างไม่ใยดี แต่เธอยืนอยู่คนเดียว หัวใจเต้นรัว มือกำแหวนไว้แน่นจนแทบจมเข้าไปในเนื้อ เธอรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวธรรมดา มันลึกกว่านั้น มันอันตรายกว่านั้น เธอกำลังถูกลากเข้าสู่บางอย่างที่มืดดำ เธอก้าวถอยหลังจากโต๊ะนั้นอย่างช้าๆ ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองเธอจากเงามืด ทุกย่างก้าวของเธอกลายเป็นการดิ้นหนีจากอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น เสียงข้อความแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีชื่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์ เพียงแค่ข้อความสั้นๆ เธอเห็นแค่ปลายภูเขาน้ำแข็งแต่รากมาลึกกว่าที่คิด เธอกำโทรศัพท์แน่น และทันใดนั้นเองไฟทั้งห้องก็ดับลงในพริบตา เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง ตามมาด้วยเสียงแก้วตกแตก ความมืดปกคลุมทุกสิ่ง และเสียงฝีเท้าที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอยืนตัวแข็งอยู่ท่ามกลางความมืดมิด ลมหายใจขาดห้วงหูของเธอจับได้แต่เสียงฝีเท้าปริศนา ดังตึกตึกชัดเจนขึ้นทุกวินาที เหมือนมีใครสักคนกำลังเดินวนรอบตัวเธอ แต่เธอมองไม่เห็นอะไรเลย ไฟฉุกเฉินยังไม่ทำงาน ไม่มีแม้แสงจากโทรศัพท์มือถือของใครสักคน ราวกับทั้งห้องถูกกลืนเข้าไปในโลกอีกใบ เธอหลับตาแน่นตั้งใจฟังทิศทางของเสียง แต่แล้วก็หยุดลงกระทันหัน เงียบสนิท ไร้แม้แต่เสียงหายใจของแขกคนอื่นๆ เธอกลืนน้ำลายลงคอด้วยความยากลำบาก หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด จากนั้น ไฟฉุกเฉินกระพริบขึ้นเป็นจังหวะ เพียงครู่เดียวแสงสลัวสลัวก็เผยให้เห็นเงาของบางสิ่ง อยู่ห่างจากเธอแค่ไม่กี่ก้าว เป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดเขียว ผมยาวปรกหน้ายืนก้มหน้ามองพื้น มือข้างหนึ่งกำสิ่งของบางอย่างไว้แน่น อีกข้างหนึ่งชี้ตรงมาที่เธอ เธอเบิกตากว้างหัวใจเหมือนหยุดเต้น แสงไฟกระพริบอีกครั้งร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม เสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้มีแค่เสียงเดียว เสียงฝีเท้าหลายคู่ เดินอยู่รอบตัวเธอในวงกลม ในความสลัวเธอเห็นเงาหลายเงาโผล่ออกมาจากมุมต่างๆของห้อง ทุกเงาเหมือนกันหมด ชุดเขียวผมยาวปิดหน้ามือชี้ตรงมาที่เธอ เธอเริ่มถอยหลัง แต่ไม่รู้จะถอยไปทางไหน แสงไฟกระพริบอีกครั้ง ตอนนี้ร่างเหล่านั้นอยู่ห่างจากเธอเพียงแค่เอื้อม แล้วจู่ๆ เสียงกระซิบก็ดังขึ้นรอบตัวเธอ ไม่รู้มาจากใครไม่รู้มาจากทิศไหน แต่ทุกเสียงพูดประโยคเดียวกันซ้ำๆ เธอรู้แล้วก็ต้องอยู่กับมัน เธอกรีดร้องออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงนั้นสะท้อนก้องทั่วห้อง แสงไฟกระพริบครั้งสุดท้าย ก่อนทุกอย่างจะดับวูบลงอีกครั้ง มืดสนิท และทุกอย่างเงียบสนิทอีกครั้ง แม้แต่เสียงลมหายใจของเธอเองก็เริ่มเบาลง เบาลง ราวกับมีบางสิ่งกำลังดูดกลืนเธอเข้าไปจากข้างใน ร่างของเธอทรุดลงกับพื้น หัวเข่ากระแทกกับพรมหรูที่ตอนนี้เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง มือของเธอควานหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างสิ้นหวัง แต่มีเพียงความว่างเปล่า เสียงกระซิบยังคงดังแผ่วอยู่ในหู เบาแต่ชัดเจน เธอรู้แล้วก็ต้องอยู่กับมัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนมันฝังลึกเข้ามาในหัวของเธอ เธอพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เสียงกลับไม่ออก เหมือนลำคอถูกบีบแน่นจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น เธอหายใจทีเหงื่อแตกพลั่ก มือที่ถือแหวนยังคงกำแน่น และทันใดนั้นเอง มีบางสิ่งตกกระทบไหล่เธอเบาๆ เหมือนปลายนิ้วสัมผัส เย็นเยือก เธอสะดุ้งเฮือกรีบหันกลับไปทันที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอขยับถอยชิดกำแพง เงยหน้าขึ้นมองเพดาน แล้วเธอก็เห็นมัน มีเงาอยู่บนนั้น กำลังคลานช้าๆไปตามเพดานเหนือหัวเธอ เงานั้นไม่มีหน้า มีเพียงความมืดดำที่ขยับไปอย่างผิดธรรมชาติ เสียงข้อต่อกระดูกดังก๊อบแก๊บเบาๆในความเงียบ มันกำลังคืบคลานลงมาอย่างเงียบเชียบ เธอเบิกตากว้างพยายามจะลุกขึ้นหนี แต่ขาเธออ่อนแรงเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แล้วเสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม ไม่ต้องหนีมันอยู่ข้างในเธอแล้ว เธออ้าปากจะกรีดร้อง แต่สิ่งที่ออกมาไม่ใช่เสียง เป็นควันสีดำบางๆที่พวยพุ่งพุ่งออกจากปากเธออย่างช้าๆ เธอเบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อสายตา ร่างกายเธอสั่นรุนแรง เธอมองมือตัวเอง นิ้วเริ่มเปลี่ยนสี จากขาวซีดเป็นสีคล้ำ เส้นเลือดปูดขึ้นชัดเจนราวกับบางอย่างกำลังไหลย้อนเข้าไป ไหลเข้าสู่เธออย่างช้าๆ และลึกขึ้นทุกวินาที ในห้องนั้น ทุกคนเหมือนหายไป เหลือเพียงเธอ และเงาเหล่านั้น ที่ยังคงยืนล้อมเธอไว้ ชี้มาที่เธอ มองเธอ และรออะไรบางอย่างที่จะเริ่มต้นจากเธอเพียงคนเดียว เธอพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง เหมือนเส้นประสาททุกเส้นถูกตัดขาดทีละชิ้น ดวงตาของเธอพร่ามัว ภาพรอบตัวบิดเบี้ยวเหมือนกำลังจมลงใต้น้ำ เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่อง ครั้งนี้แผ่วเบาจนเหมือนมากระซิบในหัวใจ เธอคือภาชนะ เลือดของเธอคือทางเปิดประตู เธอพยายามส่ายหน้า พยายามปฏิเสธสิ่งที่ได้ยิน แต่เสียงนั้นยิ่งชัดขึ้น ยิ่งจริงขึ้น เธอรู้สึกถึงบางอย่างในตัวเธอ มันกำลังเคลื่อนไหว เหมือนกระแสน้ำวนในเลือด เธอกรีดร้องสุดเสียงคราวนี้ เสียงหลุดออกมาจริงๆ เสียงนั้นแหลมสูงและสะท้อนก้องในความมืด ทันใดนั้น แสงไฟฉุกเฉินกลับมาอีกครั้ง สว่างวาบทั่วห้อง แขกทุกคนยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น บางคนกำลังหัวเราะ บางคนกำลังดื่มแชมเปญ เวทีถูกจัดใหม่เหมือนไม่เคยมีฉากโป๊แตก ชายหนุ่มคนนั้นยืนอยู่บนเวทีอีกครั้งยิ้มกว้างราวกับเจ้าภาพงานหมั้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอหายใจแทบไม่ออก คือตัวเธอเอง เธอกำลังยืนอยู่ข้างเขา ในชุดเจ้าสาวสีขาว ดอกไม้ในมือเปื้อนเลือดเล็กน้อยที่ไม่มีใครมองเห็น ผู้คนกำลังปรบมือให้เธอ เสียงดนตรีหวานหูดังขึ้นอีกครั้ง เธอหันไปมองเวที เธอที่อยู่ตรงนั้นยิ้มอยู่ แต่เธอรู้ทันที รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ของเธอ มันไม่ใช่เธอ ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว เพราะบางสิ่งกำลังอาศัยอยู่ในร่างของเธอ และมันกำลังเริ่มพิธีบางอย่างที่ไม่มีใครในห้องนั้นจะลืมได้อีกเลย เสียงดนตรีดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น ผู้คนในงานยังคงปรบมือยิ้มแย้ม พูดคุย ไม่มีใครรู้ว่าทั้งหมดเป็นเพียงฉากลวงตา หญิงสาวในชุดแดงหรือสิ่งที่อยู่ในร่างของเธอ ยืนเคียงข้างชายหนุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยหักหลังเธอ เขายิ้มอย่างภูมิใจจับมือเธอไว้แน่น แต่ดวงตาของเธอในตอนนี้ไม่ใช่ดวงตาเดิมอีกต่อไป ไร้ประกาย ไร้ความรู้สึก มีเพียงเงามืดบางอย่างที่ลึกและเยือกเย็น พิธีดำเนินไปตามกำหนดการ เสียงประกาศชูแก้วจากพิธีกรดังขึ้น แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นว่าภาพบนจอโปรเจคเตอร์ด้านหลัง ได้เปลี่ยนจากวิดีโองานหมั้นธรรมดา เป็นภาพเงาลางๆที่กำลังคลานขยับขยับเข้าใกล้แขกแต่ละคน ทีละนิด ทีละคน ในเงาสะท้อนของแก้วแชมเปญ แขกบางคนเริ่มเห็นใบหน้าตนเองแปรเปลี่ยน กลายเป็นสีซีดผมดำยาวปิดหน้าเหมือนผู้หญิงชุดเขียวในเงามืด เสียงหัวเราะเริ่มกลายเป็นเสียงแหบต่ำ อุณหภูมิในห้องลดลงโดยไม่มีใครรู้ตัว และสุดท้าย เมื่อหญิงสาวในชุดแดงเดินลงจากเวที ทุกคนในห้องก็หันไปมองเธอพร้อมกัน อย่างพร้อมเพรียง ดวงตาแต่ละคู่ว่างเปล่า ริมฝีปากทุกคนยิ้มเหมือนกัน และพูดพร้อมกันว่า พิธีเสร็จสมบูรณ์แล้ว ไฟทุกดวงในห้องดับลงอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีความวุ่นวาย เหลือเพียงความเงียบสงัด นานจนกระทั่งวันรุ่งขึ้น เมื่อพนักงานโรงแรมเข้ามาเก็บสถานที่ พวกเขาพบเพียงห้องโถงที่ถูกจัดไว้อย่างเรียบร้อย ไม่มีแขก ไม่มีร่องรอยงานเลี้ยง มีเพียงกล่องของขวัญกล่องหนึ่งวางอยู่กลางเวที ภายในมีแหวนทองคำขาววงหนึ่ง กับโน้ตแผ่นเล็กๆ ขอบคุณที่มาเป็นสักขีพยานในพิธีที่ไม่ใช่ของคน และตั้งแต่นั้นมา ห้องจัดเลี้ยงชั้นบนสุดของโรงแรมหรูแห่งนั้น ก็ถูกปิดตาย ไม่มีใครกล้าเชิญแขกมาจัดงานอีกเลย และทุกคืนที่แสงไฟในเมืองดับลง บางคนยังอ้างว่าได้ยินเสียงกระซิบ จากชั้นบนสุดของตึกนั้น เสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนว่า เธอรู้แล้วก็ต้องอยู่กับมัน